สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไก่จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเพื่อนของไก่นะคะ ที่ชื่อว่าไอ้แบงค์ไอ้แบงค์เนี่ยมันมาซิดนีย์ได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ทุกคน แล้วมันนะก็มาเริ่มต้นงานที่เนี่ยด้วยตำแหน่งล้างจานนะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า kitchen hand นะทุกคน มันก็เป็นเหมือนเด็กไทยทั่วไปอะค่ะที่เรียนจบแล้วอะก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนาะแบงค์เลยตัดสินใจมาบินค้นฟ้าคว้าดาวที่ซิดนีย์นะคะ ทุกคนคือบินมาหาตัวเองนั่นเองนะ มาดูว่าตัวเองชอบแล้วก็ถนัดอะไรนะคะ จนมันมาเจอตัวเองเนี่ยว่ามันชอบทำอาหารแล้วก็อยากเป็นเชฟนะคะทุกคน ไก่ก็เลยมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ไอ้แบงค์นะทุกคนว่าอะไรคือแรงบันดาลใจของมันนะ จากเด็กที่แบบไม่เอาไหนอยู่ไทยนะทุกคนแล้วก็บินมาซิดนีย์เองนะคะ มาหาตัวเองจนตอนเนี้ยมันได้เป็นเชฟที่ร้านฝรั่งทุกคน แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปทำงานบนเรือนะคะ มีโอกาสได้ทำงานหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ด้านที่มันไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวมันเองอ่ะจะได้ทำแบบวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็กลับมาเจอกับไก่อีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
กับไก่
กับไก่นี่
ตอนนี้ก็กลับมาเจอไก่อีกแล้วนะ วันนี้ไก่จะพาทุกคนมาสัมภาษณ์เพื่อนของไก่ที่เขาทำงานเป็นเชฟ หรือว่าเป็นคนพ่อครัวทำอาหารนั่นเองนะ ตั้งแต่ที่เขามาเนี่ยอะไรที่ทำให้เขามาอยู่ซิดนีย์แล้วเขาเริ่มต้นจากอาชีพอะไรก่อนจะมาเป็นเชฟได้ทุกวันนี้ มาอยู่นี่กี่ปีละ
กี่ปีวะเกือบห้าปีละ
ห้าปี
เดือนกุมภาปีหน้าครบห้าปี
แล้วตอนแรกมึงเรียนจบจากที่ไทยมาก่อน
ใช่
เรียนมหาลัย แล้วมึงก็อยู่บ้านว่างๆ
ใช่หกเดือนไม่ทำอะไรเลยเที่ยวนอนกิ้งไปกิ้งมา
ก็เลยตัดสินใจมานี่ มาเริ่มต้นใหม่
อืม
คอร์สแรกที่มึงลงเรียนอ่ะ มึงตั้งใจมาอยู่กี่ปีตอนแรกที่มึง
คือตอนแรกปรึกษากับเอเจนซี่ว่าอยากได้คอร์สที่ยาวที่สุดเขาก็เลยจัดมาให้สองปีหกเดือน
สองปีหกเดือน
เออแต่ได้ตัววีซ่ามาสองปีสิบเดือนเพราะว่าเราเรียนเสร็จปุ๊บเขาก็จะมี gap ว่างให้เราเหมือนเราไปใช้ชีวิตไปอะไรเงี้ยเออ
อ่า แล้วตอนแรกมึงมาเอเจนต์อะไร
ครูแมม
ที่มึงมา มึงค่าใช้จ่ายมึงมีอะไรบ้าง
ค่าใช้จ่ายเหรอตอนนั้นมันก็รวมค่าวีซ่าค่าตรวจร่างกายค่าเครื่องบินค่าจิปาถะอะไรหลายๆอย่างมันเท่าไหร่วะ
สองแสนเจ็ดเออประมาณสองประมาณสองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ด
ก็คือจ่ายค่าเทอมเทอมแรกของภาษาจ่ายล่วงหน้าของคอร์สบริหารไอ้ Certificate Four อะจ่ายล่วงหน้ามาแล้วก็เป็น Diploma บริหารก็จ่ายล่วงหน้ามาอย่างละเทอมอย่างละเทอมอย่างละเทอม
พอเรามาเรียนปุ๊บเราก็ค่อยมาจ่ายที่เหลือเอง
อ๋อ อ๋อแต่คือที่มึงจ่ายไปก่อนเป็นการ
อะไรเงี้ย
confirm ว่ามึงจะต้องมาเรียนจริงๆแล้วมึงจะได้อยู่นานแต่สมมติว่าอ่ะเรียนภาษาหกเดือน
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่
แบงค์จ่ายมาแค่สองเดือนแรกก่อน
อืม
แล้วที่เหลือเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกของการเรียนภาษาแบงค์ค่อยมาจ่ายทีหลัง
ใช่เราก็มาหาจ่ายเองแต่เราจะจ่ายโป้งเดียวหมดก็ได้ไม่มีใครว่าอืมแต่ว่าไม่มีตังค์
แล้วแต่ได้หมดแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่กำลังของแต่ละคนนะคะ
อืม
แล้วตอนแรกอ่ะ มึงมาถึงซิดนีย์อ่ะ มึงมาทำงานอะไร
กูล้างจาน
ที่ไหน
ร้านอาหารไทยมีชื่อแห่งหนึ่ง
ทุกคนจะบอกว่าล้างจานที่เนี่ยมันหนักมาก หนักมากจริงๆ
อืม
คือเสียงดังมากข้างนอกอะ
ไอ้เหี้ยกูว่ามึงต้องไปบอกมันนั่นแหละ
มึงมาถึงฮะมึงไปทำงานร้านไทยอะเป็นเด็กเสิร์ฟเอ้ยไม่ใช่ เป็นเด็กล้างจานนานกี่เดือน
ล้างจาน ตอนนั้นกูอยู่ร้านไทย หกเดือน
โหร้านเดิมเลยเหรอ
เออร้านเดิม
แล้วล้างจานตลอด
ล้างจานแล้วก็เออแล้วก็มีช่วยเชฟทำอาหารบ้างอะไรเงี้ย ประเด็นสำคัญจะให้กูไปส่ง home ด้วยทำ food delivery โดยที่ไม่จ่ายตังกูสักบาท
Extra ไม่จ่าย
ไม่จ่ายจ้า
ก็ส่ง home มันจะเป็นเหมือนแบบ Delivery ที่บ้านทุกคน แต่ว่าใช้พนักงานที่ร้านไปส่งเอง
อืม
ตามหลักแล้วอะการที่เราจะทำอย่างนี้ได้ เราต้องจ่ายเงินพนักงานนั้นๆเพิ่มด้วยนะคะ
extra
มันจะไม่ใช่แค่ว่าบอกให้เขาไปอย่างเดียว นึกว่าเหมา shift แล้วจะทำทั้งทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ มันก็แล้วแต่ position
อืม
แล้วแต่หน้าที่ เพราะว่าแต่ละตำแหน่งก็จ่ายเงินไม่เท่ากันเนาะ แล้วอะไรที่ทำให้มึงออกจากร้านไทย
กูรู้สึกว่า กูอยู่นี่มาหกเดือนอะ กูกูไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเลย โดยที่ตอนกูเรียนมหาลัยกูเรียนอินเตอร์นะแต่ว่าพอกูมาอยู่ออสเตรเลียกูกลายเป็นว่ากูไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษ
อืม เงียบเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอื
เฮ้ย มึง
ม
ร้านไทยแล้วมึงไม่พูดภาษาอังกฤษเลยอ่ะ
อืม
เป็นเพราะว่ามึงอ่ะทำงานหลังร้าน แล้วมึงก็แค่ล้างจาน
ใช่ แล้วกูก็ไม่กล้า มันเออมันมันทำให้เรารู้สึกว่ากูไม่มั่นใจ เงี้ยกูก็เลยรู้สึกว่าไอ้เหี้ยไม่ไหวละ ไม่ได้ละ
แล้วมึงไปสมัครงานที่ไหน
คือตอนแรกกูก็ลากูลาออกโดยที่กูยังไม่หางาน เออ
ไม่สนใจแล้วละค่าทงค่าเทอม
เออก็อดมื้อกินมื้อไปกูไม่สนอ่ะด้วยความที่บอกว่ากูไม่อยู่ด้วยความที่เป็นกูกูไม่เอากูไม่ทำด้วยด้วยความโชคดีอย่างหนึ่งคือรุ่นพี่ที่มหาลัยเอ้ยพี่ทำงานอยู่ที่นั่นอยู่ที่มารีเวลนะอะไรเงี้ยสนใจมาช่วยพี่ไหมอะไรเงี้ย
เออ อืม มันต้องมีความก้าวหน้าไป อืม
ก็เอาดิอะไรเงี้ยก็ไป
คือจะบอกว่ามารีเวลเป็นเป็นบริษัทที่ใหญ่ใหญ่มากในซิดนีย์นะคะ ก็คือที่ออสเตรเลียต้องรู้จักเนาะ ตอนนั้นมึงได้ไปเป็นเชฟยังตอนที่มึงเรียน business อยู่
คืออ่ะกูกูเริ่มกูเริ่มก้าวขาเข้ามาในวงการเชฟแล้วเริ่มเริ่มมีโอกาสได้ทำอาหารได้ได้ฝึกได้อะไรเงี้ย
มึงไปมารีเวลในตำแหน่งอะไร
kitchen hand
Kitchen hand เนี่ย คืออะไร
เด็กล้างจาน
<laughs> พูดให้รู้ไว้
kitchen hand อ่ะเออ
Kitchen hand เด็กล้างจานแล้วหั่นผักปะ
อืม คือตอนนั้นตอนนั้นไปใช่ป่ะ หน้าที่คือบดมันเก็บของเข้า cool room ให้เชฟอะ เนื้อต้องอยู่ชั้นนี้ผักต้องอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยต้อง organize ให้เขาทุกอย่าง
อืม
เสร็จปุ๊บ ก็ไปล้างจาน ก็คือแต่แต่ว่าณครัวนั้นอ่ะมันมีสองตำแหน่ง ก็คือคนหนึ่งจะล้างของล้างหม้อไหกะละมังอยู่ข้างหน้า ถ้าใครล้างจานก็ต้องไปอยู่ข้างหลัง
เอาเหรอ
เออ
แล้วตอนนั้นภาษาอังกฤษมึงได้เริ่มพูดยัง
เริ่มแล้ว โดยที่แบบว่ากูก็ยังไม่กล้าแต่ว่าหน้างานบังคับให้กูต้องพูดภาษาอังกฤษ
เพราะมึงเพราะเชฟเป็นคนประเทศอะไร
ออซี่
ออสซี่ ไม่ดุออสซี่ เนปาล บังกลาเทศ อินโด อินเดีย บราซิล
เออหลายชาติอ่ะ
หลายชาติเออ แต่ว่าทุกคนใช้ภาษาอังกฤษหมดในการพูดกัน
ใช่ เออ วันแรกที่กูไปมึงรู้ป่ะ mashed potato กูยังไม่รู้จักเลย
ไง
กูก็ยืนงงๆดีที่ว่าวันนั้นอ่ะมีพี่คนไทยคือในครัวนั้นมันจะมีคนไทย section อาหารไทยเนาะ
อ่าอ่าอ่า
พี่เขาก็มันบดมันบดมันบดอย่างเงี้ยเออมันก็เขาช่วยอ่ะเออ
แต่ว่ามึงไปในตำแหน่ง kitchen hand เขาก็ไม่ได้ expect อยู่แล้วป่ะว่ามึงจะต้องรู้อะไรพวกนี้
ใช่แต่ว่าเวลาเขาสั่งเราทำอะไรเราต้องทำได้
โอ้ย
เออ
มีอะไรอีกยากๆที่มึงรู้สึกว่าตอนนั้นที่เขาพูดมาแล้วมึงฟังไม่รู้เรื่อง
tea towel tea towel คืออะไร ให้กูไปเอา tea towel tea towel คือเฮีย
<laughs> ที ทีคือชา
เออ tea towel คือเฮียอะไรวะอะไรเงี้ย กูก็เลยวิ่งไปถามเขาชื่อพี่โจนะที่เขาเป็นคนดูแล section อาหารไทยพี่โจครับ tea towel คืออะไรครับเขาบอกผ้าเช็ดมือลูกผ้าเช็ดมือ
<laughs> ที่นี่เขาเรียกว่า tea towel เป็นแบบว่าเป็นผ้าเช็ดมือเช็ดแก้วเช็ดช้อนอะไรพวกเนี้ยเขาจะใช้กันเยอะมากแต่เราก็จะเรียกมันว่า
อืม อืม
tea towel tea towel
เออ กูก็ไม่รู้ว่ากูต้องพูดว่าอะไรกูก็ถือไปอันหนึ่งแล้วกูก็บอกว่าฉันขอเอาอันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเออ
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้มึงได้เลื่อนตำแหน่งจากเด็กล้างจานมาเป็นเชฟ
คือมีมีเชฟคนไทยในนั้นอ่ะพี่เขากลับไทยถาวร
เอาเหรอ
อืม แล้วกูก็อยู่ตรงนั้นมาประมาณสองเดือนเออสองเดือนเขาก็เลย ถามว่า แม่อยากมาลองทำไหมอะไรเงี้ยเออกูเลยว่ากูกูเอาหมดอะโอกาสไหนเข้ามากูเอาหมดอะชีวิตกูอะเออ
เออเออแล้วเขาเพิ่มเงินให้ปะ
ตอนแรกไม่คือกูอะกูเป็นคนที่จะไม่พูดเรื่องเงินก่อน
อ่า
เออให้เขาเห็นความสามารถกูก่อนแล้วค่อย
เอออืมอืม
ว่ากันอะไรเงี้ย
ก็เหมือนกูแหละเหมือนเคยตอนที่กูไปสมัครงานคาเฟ่ที่กูเคยทำอะ
อืม
ก็เพราะว่าไม่พูดเนี่ยแหละบางทีมันเป็นนะทุกคนพอเราไม่พูดอ่ะเขาก็
อ่าแม่งอ่ามึงยังไงก็ได้อะไรเงี้ยเอาละ
อืมพอเราไม่พูดก็จ่ายเราอยู่อย่างนั้นอ่ะเกิดทุกคนรู้ตัวแล้วว่าตัวเองมีความสามารถพออะ
อืม อืม
เวลาไปหางานอ่ะ พูดเรื่องเนี้ยให้เป็นเรื่องรองอย่าพูดเป็นเรื่องหลักพูดให้เป็นเรื่องสองเรื่องสามค่อยถามว่าอยู่จ่ายฉันชั่วโมงละเท่าไหร่
อืม
ไม่อย่างนั้นอ่ะเกิดทุกคนไปสมัครแล้วเขาจ่ายน้อยกว่าร้านที่ทุกคนเคยทำอยู่มันก็จะเสียเวลา
โดยเฉพาะตอนนั้นล้างจานเฉพาะล้างจานนะอยู่ประมาณสองเดือน แล้วพอเข้าเดือนที่สามอ่ะก็มีล้างจานอยู่บ้างแล้วก็ไปทำอาหารช่วยเขาบ้างอะไรเงี้ย
ทำอะไรมึงทำเป็นเหรอ
คือตอนนั้นไม่มีคนผัดด้วยความที่กูเคยลอง
คือเขาจะใส่ซอสใส่ทุกอย่างให้มึงแล้วมึงก็แค่ผัด
เหมือนเหมือนคนช่วยเขา ผัดอาหารต่อจากที่เขาปรุงแล้วแล้วก็เอาขึ้นจานแล้วก็ออกอาหารล้างกระทะแล้วก็
อ๋อ มีตำแหน่งนี้อยู่ด้วยเหรอ
วน ใช่คือคือมันมันแล้วแต่ระบบเว้ยมึงว่าร้านแบบนี้เขาจะใช้ระบบไหนแบบไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยอาจจะผัดอาหารพร้อมกันสองคนอะไรเงี้ยถ้า
บางทีคนผัดอาจจะไม่รู้สูตรด้วยซ้ำ
อืม
ก็มีปะมึงเริ่มไปเป็นเชฟมาเร็วมึงยังไม่ได้เรียนเชฟจริงจัง
อย่าง
อะไรที่ทำให้มึงผันตัวเองมาเรียนเชฟจริงจัง
คือด้วยความที่ตอนแรก กูคิดว่าโอเคกูกูแค่ไปเรียนรู้ในครัวก็พอแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือวันนั้นเขาไม่มีคนผัดเชฟที่อยู่
อืม
section ผัดอ่ะไม่มี
อืม
เขาก็เลยติดต่อขึ้นมาครัวข้างบนว่าเอ้ยมี wok chef ไหมมีคนผัดไหมส่งมาช่วยหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขา head chef กูก็เลยเข้ามาถามว่าเอ้ย you อยากไปทำไหมอะไรเงี้ยกูบอกไปดิครับกูเอาทุกโอกาสอะกูอะด้วยแต่ว่าตำแหน่งใน
เออ
paper กูคือ kitchen hand นะแต่ว่ากูก็ไปหมดอะใครให้ทำอะไรกูทำหมดอะแถวนั้น
อืม แต่ตอนนั้นเงินก็ยังไม่ได้เพิ่ม
ได้ชั่วโมงละยี่สิบสองดอลเองก็คือเป็น rate ของ kitchen hand อืม
เจ็ดโอ้แต่ก็ได้เยอะนะทุกคนล้างจานชั่วโมงละยี่สิบสองดอล
ยี่สิบสองดอลใน
สามปีที่แล้วอะ
ห้าปีที่แล้ว
เยอะมาก
สี่ปีที่แล้วเออประมาณสี่ห้าปีเออเยอะ
เยอะมากคือตอนนั้นกูยังจำได้กูยังเดินเสิร์ฟแบบยี่สิบนิดๆเอง
อืมได้ไปทำ Mister Wong ใช่ป่ะ
อืม
ก็คือเชฟที่เขาดูแลของบริษัทเนี้ยเขาเป็นระดับ
อืม
world class เออเออเป็นระดับ
เย้
world class เลยอะ
แบบเออแบบ MasterChef
เอออะไรอย่างนั้นอะพอเราเราไปเห็นการทำงานของเขาแม่งแบบ
เออเออ
ไอ้เหี้ยแค่ทำงานกูไม่พอแล้วอะเออกูเลยตัดสินใจว่ากูต้องเรียน
อืม เลือกเพื่อเอาใบ certificate เหรอ
Certificate ด้วยแต่ว่าต้องต้องพูดก่อนว่านะตอนนั้นอะ
อืม
เชฟในในในยุคในช่วงเวลาที่เรามา
อืม
คือมัน มันไม่สามารถทำ พี อาร์ ได้
จริงเหรอ
ถ้าถ้าบริษัทไม่ใหญ่จริงๆเขาก็จะไม่สามารถสปอนเซอร์ให้เราได้คือ condition มันเยอะมากตอนนั้นอะ
สำหรับรัฐนิวเซาท์เวลส์ที่เราอยู่หรือว่าทุกรัฐ
ใช่ใช่เฉพาะในซิดนีย์
เฉพาะในซิดนีย์นะตัดสินใจเรียนเชฟเพื่อที่วันหนึ่งเกิดมีโอกาสได้ทำ
เออ
พี อาร์ ป่ะ
คือด้วยด้วยความที่กูตอนนั้นกูมากูไม่สนใจว่ากูจะได้ พี อาร์ ไหมแต่กูว่ากูมองว่ากูมาประเทศเนี้ยกูได้อะไรกลับไป
อืมอืมเหมือนกันเหมือนกัน
เออถึงถึงอย่างน้อยปุ๊บอ่าวันหนึ่งกูไม่ได้ พี อาร์ แต่กูอ่าเรียนจบเชฟที่นี่
ได้ skill
กูมีประสบการณ์ทำงานกับร้านดังๆเชฟเก่งๆนี่
อืมอืม อืมอืม
กูไม่อยู่นี่กูไปที่อื่นกูก็
หลอดเรียนโรงเรียนอะไร
ใช่ ชื่อโรงเรียน Le Culinaire
เป็นน้องของเลอกระดองเบอร์ป่ะ
เป็น ไม่ไม่เป็นโรงเรียนที่เปิดใหม่เว้ยแต่ว่าโอ้เชี่ยวมากเลย
ตอนนี้ก็ยังยังเรียนอยู่
ใช่แต่ตอนนี้จบเชฟแล้วกำลังต่อคอร์ส Hospitality
เพื่อ
ก็คือเราก็ลงคอร์สยาวเหมือนเดิม
อ๋อแล้วเรียนเชฟเนี่ยเรียนนานกี่เดือนกี่ปี
ปีปีครึ่งมั้งจำไม่ได้หรอเออปีครึ่ง
คอร์สสั้นนะ
เออเซอร์เซอร์
เรียนอะไรบ้าง
ก็คือเริ่มตั้งแต่ basic เลยตั้งแต่หั่น แบบ หั่นแบบสี่เหลี่ยมเนี่ยเรียกอะไรหั่นแบบท่อนเนี่ยเรียกอะไรก็คือมันจะมีศัพท์เฉพาะทาง
แล้วอ่านเต่าอะภาษาอังกฤษอะไร dice
หั่นเต๋าเขาเรียก dice ถ้าเล็กๆเขาก็เรียกบุญวายเรียกอะไรอย่างเงี้ย
อืม การที่เราไปเรียนโรงเรียนเชฟแบบเนี้ยมันจะทำให้ทุกคนเหมือน มีการ create อาหารได้มากกว่าเราเรียนเราเรียนกับเชฟฝรั่งเราเรียนกับคุณครูฝรั่งบางทีเขาก็จะมี
ใช่
ingredient อาหารที่ เราก็ไม่เคยกินมาก่อนแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันรสชาติยังไง
เออ มันมันอาจจะเป็น basic สากลทั่วโลกแต่ว่า อ่ะอ่ะอ่าใช่แล้วอาจารย์ที่เขามาสอนเราแบบแต่ละคนมาต่างประสบการณ์อันอาจารย์ที่เป็น
สำหรับเราเราไม่รู้เนาะ ไม่เหมือนกัน
advisor เนี่ยเขาเคยไปทำกับเชฟกอร์ดอนแรมซี่มาห้าปี
จริงเหรอ
ไปอยู่ฝรั่งเศสไปอยู่อังกฤษมาอะไรเงี้ยเออพอเขากลับมาปุ๊บเขาก็ยัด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 เราเราได้อะไรมาอืม
อ๋อ กลับมาก็อย่างนี้เลย
เราได้อะไรมาเราก็
<coughs> มาแบบ attitude
ใช่ได้อะไรมาเราก็จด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 เก็บไว้หมดเลย
เรียนสนุกปะตอนเรียน
สนุก
เขาให้ทำอะไรบ้างเรียนหนึ่งปีอะว่าคลาสวันแรกอะเรียนอะไร
หั่น หั่นอันนี้เรียกอะไร แล้วก็ หัดทำน้ำสต๊อกแบบ master stock ของพวกอาหารฝรั่งเศส basic French อะไรเงี้ย
คือระหว่างนั้นมันก็จะมีเรียนทฤษฎี
อืมเรียนทฤษฎีนานแค่ไหน
ไปด้วย ก็คือเรียน
ทฤษฎีตอนเช้าอย่างของกูเรียนคลาสบ่ายใช่ปะ บ่ายสองถึงห้าโมงเนี่ยเรียนทฤษฎีห้าโมงถึงสี่ทุ่มปฏิบัติ
สี่ทุ่มมึงยังทำกับข้าวอยู่เหรอ
เออ ก็คือเหมือนบางโรงเรียนเขาอาจจะเรียนสี่วันอะไรเงี้ยแต่โรงเรียนกูอัดปั้ง
สองวัน
สองวันรู้เรื่องเลยตาลอยเลยเลิกเรียนออกมากู
จะ <laughs> เป็นวันไหนบ้าง
ตอนนั้น พุธพฤหัส
พุธพฤหัสแล้วคือยังไงอ่ะมึงก็ไม่ได้ทำงานวันนั้นเลย
ใช่
ก็ต้องเสียสละ
เสียสละ
มันเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะทุกคนที่เราจะต้องสละเวลาทำงานของเราไปเรียนเพื่อที่เราจะได้อนาคตที่ดีกว่าอย่าง
เออ
childcare ก็ต้องเรียนสองวันเต็มแล้วตอนนี้ก็คือสบายไปแล้วเลี้ยงเด็กทั้งวัน
อืม ใช่
แล้วอย่างเงี้ยเพื่อนก็เรียนสองวันเต็มแล้วก็ ตอนนี้ได้เชฟแล้วเขาได้ certificate ให้มึงด้วยป่ะว่ามึงเป็นเชฟ
ได้ได้แล้วใช่
ได้ทุกอย่างแล้วแล้ว
ใช่คือเป็น qualified chef แล้วตอนเนี้ยเออ
การ ใช่แล้วถ้าเกิดว่าการที่เรามีใบแบบเนี้ยมันจะทำให้เราเรียกเงินได้มากกว่าปกติป่ะ
ใช่ก็คือต้องตอนที่สมัครงานอ่ะบางอย่างตอนนั้นที่ย้ายบริษัทแล้วอ่ะ เรามีประสบการณ์ก็จริงแต่ว่าเราไม่มีวุฒิการศึกษาเขาก็ให้
อื
position เราต่ำลง
ม ไอ้มึงทำตำแหน่งอะไรอยู่เป็นเชฟจริงๆเลยป่ะ
ตอนนี้เออเป็นเชฟเชฟ
ที่ไหน
โอ้โหตอนนี้ทำหลายที่อะ
สมมติว่าทุกคนมีงานเลี้ยงบนเรือ
อืม
บริษัทแบงก์ก็รับจ้างแล้วแบงก์ก็จะไปเป็นพ่อครัว
อ่า ใช่ก็คือ
แต่มึงก็ต้องทำ prep อาหารจากบนบกก่อนแล้วก็
ใช่ก็คือก็ต้องเขาก็ต้อง list มาก่อนว่าอ่าวันนี้มีกี่คนใครแพ้อาหารอะไรไหม dietary requirement เขาก็จะใส่มาให้หมดแล้วก็จะเตรียมเตรียมเตรียม
อืม อืมอืม อืมสนุกไหม
โอ้โหเมาเรือแต่ตอนนี้กูเริ่มชินแล้วกูสบายสบายแล้ว
ตาดีปะ
โอ้โหคนละเรื่องอะ
มึงบอกเขาไปมึงจะได้เป็นแรงบันดาลใจเขา
ตอนนี้กูได้สี่สิบถ้วน
ต่อชั่วโมง
เออ
แบงค์มึงทำงานห้าวันก็ได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เขาตั้งใจจะมาเรียนเชฟแบบมึงเลยอะ
อืม
หนึ่งปีกับอีก กี่เดือนนะที่มึงเรียนนะ
คือเหมือนมันเหมือนมันแล้วแต่โรงเรียนมากกว่าเออประมาณปี
ปีครึ่ง แล้วแต่คอที่ลง
อืมคือที่เนี่ยเรามีวุฒิไม่พอนะเราต้อง
มีความสามารถมี skill
มี มีความเก่าเออมี skill สำคัญเลยภาษาอังกฤษจริงๆ
ใช่ไหม
ของกูก็ไม่ไม่ได้ดีมากนะ
แล้วตอนแรกอ่ะมึงมึงฝึกภาษาอังกฤษยังไงคือเป็นไม่เป็นดันทุลังอย่างนี้ดีกว่าเป็นเด็กดันทุลัง
ถ้าทำ อ่าดันทุลังกู กูด้วยความที่แบบกูต้องได้อะอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ยังไงก็ต้องได้ใช่ป่ะ
ถ้ากูอยากเป็นนี้กูต้องได้เป็นอะไรเงี้ยเออ
เหมือนกัน ตอนที่กูเริ่มมาทำงานคาเฟ่อะเป็นเพราะว่ากูอยากฝึกภาษาเหมือนกัน
อืม
อยู่ร้านไทยมันไม่ได้เข้าใจปะแล้วกูก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่ากูได้ภาษาอังกฤษมากกว่านี้กูสามารถไปไกลได้กว่านี้
อืม
คือกูก็เลยรีบเลยมึงแบบฝึกแบบจริงจังหมายถึงว่าตั้งใจอะกลับบ้านมาอ่านหนังสือทำการบ้านมีรอยสักอะ
อืม
ทำได้ไหม
ทำได้ดิทำไมเขาเคารพสิทธิของของคนน่ะมัน
อืม
เขาจะไม่ถามว่าเอ้ยทำไมมึง
สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่อยู่บนร่างกายมึงเพราะฉะนั้นถ้ามึงยังสามารถผัดของได้มึงก็ผัดต่อ
อืม อ่ามันมันเป็นสิทธิ์ของร่างกายกูอะ
คนที่มีรอยสักเยอะไม่ต้องห่วงว่าจะมาแล้วไม่มีงานทำ
เออ
มันมีแล้วเขาก็จะไม่ค่อยแบบแบ่งแยก
อยู่ ใช่เขาจะเวลาอย่างเวลาไป train งานเงี้ยเขาก็จะดูแล้วว่า มึงทำอะไรได้เขาจะไม่ดูนะว่ามึงจบที่ไหนมา
อืมเขาจะสนแค่ว่าเราทำงานให้เขาได้ไหม
อืมทำอะไรได้บ้างใช่
ตรงเวลาหรือเปล่า เข้ากับเพื่อนร่วมงานใช่หรือเปล่าแค่นั้นเลยที่จะทำ
สู้งานไหม อืม
พี อาร์ ป่ะ
มีก็คือตอนนี้กูกะ take พี อาร์ เลยอันนี้แหละ
ในซิดนีย์กลับมาขอ พี อาร์ ได้แล้ว ในตำแหน่งเชฟเหรอ
ใช่ ใช่เพราะว่าเชฟไม่มีแล้วขาดแคลนมาก
ขาดแคลน
เหมือนร้อยร้อย
เชฟขาดแคลนนะทุกคน
ร้อยต่อหนึ่งอะตอนเนี้ยแต่ว่าแต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าทุกคนเป็นเชฟแล้วทุกคนจะได้โอกาส
จริงเหรอ หนึ่งเลยต้องหาร้านที่มั่นคง
ใช่แล้วมันก็ต้องพิสูจน์ตัวเองในหลายๆเรื่องอ๋อสรุปสรุปสรุป
ค่ะทุกคน ทุกคนคะช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือไก่อาจจะจะยาก
ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อน
จะบอกทุกคนว่าตอนนี้นะคะ ประเทศออสเตรเลียมันเปิดแล้วนะ เช็คที่เอเจนต์ของทุกคนนะคะว่า ประเทศไทยเนี่ย กลับเข้ามาได้เนี่ยต้องมี condition อะไรบ้าง เพราะว่าไม่ใช่ทุกประเทศที่กลับเข้ามาแล้วไม่ต้อง quarantine นะ ยังไงให้ทุกคนกลับไปดูแล้วก็ ไปเช็คให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะ quarantine กักตัวที่เนี่ยเราอาจจะต้องเสียเงินด้วยตัวของเราเอง ไก่สองคนกับแบงค์อะหวังว่าคลิปวิดีโอเนี้ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรแล้ว หรือไอ้แบงค์มันยังพูดไม่เคลียร์มากพอเนี่ย ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ
อืม
เนื่องจากว่าไก่แค่อยากจะมาสัมภาษณ์ทุกคนดูว่าที่ เด็กล้างจานอะเนาะจนวันหนึ่งได้มาเป็นทำงานเชฟที่ร้านฝรั่ง
อืม
ได้มาด่ากับฝรั่งได้แล้วอะจะไม่ได้ลง
อืม
detail เยอะให้ทุกคนมาฟังว่าเออมันต้องมี detail อะไรบ้าง แต่ว่า
คร่าว
ก็นั่นแหละก่อนจะมีวันนี้ได้อะก็เจ็บมาเยอะ มีรอยสักเยอะแค่ไหนก็สามารถทำงานได้นะคะ แต่ว่า ไก่เคยไปถามเขา เขาก็บอกว่าไม่ใช่ทุกงาน
ๆใช่ไหม
ที่สามารถทำงานได้ อย่างเช่นพวกที่ทำงานบริษัทเงี้ย ถ้าเกิดว่าเขามีตรงคอมาถึงตรงเนี้ยทุกคนนึกออกปะเราต้องไปคุยธุรกิจอะบางทีมันก็
อืมเชฟบางที่เขาก็เขาก็
ไม่น่ารัก
ไม่ไม่ให้ออกมาเยอะอะไรเงี้ยแล้วแล้วแล้วแต่ที่บางที่ถ้ามันแบบระดับ
แต่ก็มีได้
ใช่ก็มีได้อะไรเงี้ย
แต่บางคนเคยได้ยินว่าถ้าเป็นเชฟร้านญี่ปุ่นอะที่ต้องทำซูชิอะเขาไม่ให้สูบบุหรี่
condition ของแต่ละอาหารแต่ละร้านแต่ละสไตล์อะไรเงี้ยเยอะมากมึง
ยังไงทุกคนมาก็ลองมาศึกษาข้อมูลดู
ไปดูคือคือเวลาสมัครงานเขาจะมีเขียนไว้แหละว่า condition มันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยต้องอะไรยังไงบ้าง
ใช่ ยังไงก็ลองดูแต่อยากบอกทุกคนว่ามาก็ สู้ๆนะคะ
สู้สู้สู้เท่านั้นแหละสู้เท่านั้นแหละ
ใช่สู้จริงๆ เพราะว่ากว่าจะมีกันทุกวันนี้ได้ก็คือเหนื่อยมาเยอะมากๆแบงค์มาห้าปีไก่มาหกปีแล้วอะยังไงก็เราสองคนขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน
อืม
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
<laughs> บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย